ข้อดีของการเป็นนายหน้าอสังหาจะทำให้เราเนี่ยมีต้นทุนในการเริ่มต้นอสังหาหลาย ๆ อย่าง สวัสดีครับโจภัทรพลครับ การที่เราไม่มีต้นทุนในการเริ่มต้นทำอสังหา ในที่นี้หมายถึงต้นทุนที่เป็นตัวเงินนะครับ เราสามารถหาต้นทุนสร้างต้นทุนให้ตัวเองง่าย ๆ โดยการเป็นนายหน้าอสังหาได้สมัยนี้นะครับ คนเนี่ยยังต้องการใครที่มีความสามารถเรื่องการขายง่าย ๆ เลยนะครับ วันนี้ถ้าเราอยากทำอสังหาแล้วเราไม่มีทุนเยอะนะครับ ให้เริ่มต้นโดยการเอาที่ของคนอื่น เอาบ้านของคนอื่นเนี่ยมาโพสต์ขาย หรือเอามาสร้างเพจขายนะครับ พอเราทำไปสักระยะหนึ่งนะครับเราจะเริ่มมีเขาเรียกว่ามีทรัพย์นะฮะมามาอยู่ในพอร์ตของเพจของเรานะครับ เราก็จะเริ่มมี หนึ่ง ชิ้น สอง ชิ้น สาม ชิ้น ยิ่งเราทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราจะมีทรัพย์มาอยู่ในพอร์ตเรามากขึ้นมากขึ้นนะครับพอเรามีทรัพย์มาอยู่ในพอร์ตเรามากขึ้นนะครับ ลูกค้าก็จะมาชมสินค้าในเพจเรามากขึ้น แล้วก็พอลูกค้ามากขึ้นนะครับ มันจะทำให้คนที่อยากขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยากขายบ้านหรือขายที่ดินนะครับ เอามาให้เรามากขึ้นมากขึ้น พอเรานะครับมีทรัพย์มากขึ้นนะครับ เราจะเจอคนที่เป็นเจ้าของที่ดินหรือเป็นเจ้าของทรัพย์เนี่ย บางคนเนี่ยรีบอยากขายนะครับ ก็จะให้เงื่อนไขต่างๆ เราอย่างเช่นเฮ้ยทำไงก็ได้นะครับ ให้พี่ขายได้เร็วที่สุดนะครับ มันเป็น ต้นทุนที่ดีมากๆเลย โดยที่เราไม่ต้องไปหาทรัพย์เอง บางครั้งถ้าเราอยากจะต่อยอดอสังหานะฮะ เราขายเราอาจจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นกำไรส่วนหนึ่งที่เราไม่ต้องลงทุนเลย หรือบางครั้งถ้าเรามีองค์ความรู้อื่นๆ เพิ่มเข้ามาอย่างเช่นเราไปเรียนที่ดินแบ่งล็อกนะฮะ เราสามารถเอามาพาเจ้าของทรัพย์เนี่ยนะครับทำแบ่งล็อก ซึ่งทำให้เขาได้เงินมากขึ้น ได้เงินเร็วขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วย แล้วก็เป็นโปรไฟล์ที่ดีนะครับ อันที่สองเนี่ยเราได้ฝึกความชำนาญในการเจรจากับลูกค้า ได้ฝึกความเป็นนักขาย และก็ได้ฝึกความเป็นนักการตลาดออนไลน์ ใช้ออนไลน์เพื่อเอามาขาย property อันนี้เป็นต้นทุนที่สำคัญมากเลยนะครับ โดยที่แทบไม่ต้องใช้เงินเลย แล้วก็เป็นต้นทุนที่ได้กำไรจริงๆนะครับ เราสามารถนะครับเก็บเงินนะครับสะสมเงิน หรือสร้างกำไรจากการทำอสังหาแบบนี้โดยที่แทบจะไม่ต้องใช้ทุนเลยนะครับ เราเริ่มต้นทำอสังหาริมทรัพย์จากแบบนี้ได้นะครับ ติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในเพจสอนสร้างบ้านขายสไตล์พูลวิลล่าหรือช่อง YouTube นะครับโค้ชโจสอนพูลวิลล่าหรือช่อง TikTok ในชื่อเดียวกันนะครับโค้ชโจสอนพูลวิลล่าวันนี้สวัสดีครับ